เลิกเถียงกัน โพสต์นี้ชี้ชัด ลิซ่าBLACKPINK สักจริงไหม ก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าออกมาถึงรอยสักของลิซ่าBLACKPINK เจอชาวเน็ตทัก คนไทยถือว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี ทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ จะรับราชการไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีหลายๆคนยังไม่คอนเฟิร์มว่ารอยสักนี้คือสักจริงหรือไม่ ล่าสุด สิบห้า มีนาคม ร้านแทททูที่ แอล เอ ลงสตอรี่ในไอจีว่ารอยแทททูของลิซ่านั้นมาจากเขาเอง ซึ่งหลายๆคนต่างพากันชื่นชมรอยสักนี้ของลิซ่า เพราะดูเหมาะและสวยดูเข้ากับเธอมาก ทั้งยังบอกอีกด้วยว่าอยากให้ลิซ่าทำอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีความสุข